ปุกปุยไม่นอน ปุกปุยเป็นกระต่ายตัวน้อยที่ขนปุยที่สุดในป่า แต่มีสิ่งหนึ่งที่ปุกปุยไม่ชอบเลย นั่นคือการเข้านอน เมื่อดวงอาทิตย์ตกดิน คุณแม่บุญมากระซิบบอกว่า ถึงเวลานอนแล้วจ้ะ ปุกปุยพรุ่งนี้ลูกต้องตื่นเช้าไปโรงเรียนเพื่อรับพลังงานเต็มเปี่ยมนะ แต่ปุกปุยไม่ฟังเลย เธอจะกระโดดเต้นรำและเล่นซ่อนแอบกับหิ่งห้อยจนดึกดื่น ผลคือ เช้าวันรุ่งขึ้นปุกปุยตื่นสายมาก เธอต้องเดินไปโรงเรียนอย่างงัวเงีย และอ่อนเพลียจนหูตก ในห้องเรียนครูกหอคูดสอนเรื่องดวงดาวปุกปุยง่วง จนต้องพับหูลงมาปิดตา เธอฟังไม่รู้เรื่องเลยแม้แต่นิดเดียว ตอนพักกลางวันปุกปุยรู้สึกหงุดหงิดมาก เธออ่อนเพลียจนควบคุมตัวเองไม่ได้ และรู้สึกอยากร้องไห้ ปุกปุยเผลอไปปัดทรายใส่เพื่อนลูกเจี๊ยบปิ๊บทำให้ปิ๊บต้องร้องไห้เสียงดัง เมื่อกลับถึงบ้านปุกปุยร้องไห้ด้วยความอ่อนเพลีย คุณแม่บุญมักอดเธอไว้แน่น การนอนดึกทำให้เราเศร้าและไม่มีความสุขนะจ๊ะลูก คุณแม่บุญมาอธิบาย การนอนเร็วคือการชาร์จพลังงาน เพื่อให้หนูมีรอยยิ้มที่สดใสในวันพรุ่งนี้ การดูแลตัวเองคือความรับผิดชอบของหนูเอง ตั้งแต่นั้นมาปุกปุยตั้งใจเข้านอนแต่หัวค่ำ เธอตื่นขึ้นมาพร้อมพลังเต็มเปี่ยม และกระซิบกับแม่ว่า ปุกปุยพร้อมนอนแล้วค่ะ ปุกปุยอยากตื่นมาเป็นกระต่ายที่มีความสุขที่สุดในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ข้อคิดท้ายเรื่อง นิทานเรื่องนี้สอนให้เด็กๆ ได้เรียนรู้ว่าการนอนเร็วคือการชาร์จพลัง การพักผ่อนให้เพียงพอเป็นสิ่งจำเป็นที่สุดสำหรับร่างกายและสมอง เพื่อให้ตื่นมาพร้อมกับความสดใส มีพลัง และอารมณ์ดี พลังงานส่งผลต่ออารมณ์ เมื่อร่างกายเหนื่อยล้า เราจะหงุดหงิดง่าย ไม่มีสมาธิ และไม่สนุกกับการเล่นเหมือนเดิม การดูแลตัวเองคือความรับผิดชอบ การตัดสินใจที่จะเข้านอนเร็วเป็นก้าวแรกที่เด็กๆ จะได้เรียนรู้เรื่องการดูแลสุขภาพและความรู้สึกของตัวเอง จบไปแล้วค่ะ นิทานจากบ้านธรรมนิทานเล่าด้วยรัก เพื่อหัวใจของเด็กๆทุกคน ติดตามฟังนิทานสองภาษาได้ที่บ้านธรรมนิทาน ทั้ง Facebook YouTube และ TikTok หรือจะสนับสนุนทางช่องโดยการ Donate มาได้โดยการสแกน QR Code นี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราทำคลิปดีๆออกมาอีกเยอะๆค่ะ อย่างไรแล้วขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังและกดไลค์ คอมเมนต์ แชร์ และติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และพบกันใหม่ตอนหน้าค่ะ